ความหมายของชีวิตคือการค้นหาว่าเรามีของขวัญอะไร แต่วัตถุประสงค์ของชีวิตคือการมอบของขวัญนั้นให้แก่ผู้อื่น ความหมายของชีวิตคือการเดินทางค้นพบของขวัญที่เราเกิดมาพร้อมกับมัน ของขวัญนี้อาจไม่ใช่สิ่งยิ่งใหญ่ตามสายตาโลก แต่อาจเป็นเพียงหัวใจที่อ่อนโยน ความสามารถในการฟัง การปลอบโยน หรือทักษะเล็กๆ ที่ทำให้ชีวิตคนข้างๆ เบาสบายขึ้น เปรียบดังเมล็ดพันธุ์เล็กจิ๋วที่ดูไร้ค่า หากวางทิ้งไว้ในกล่อง มันก็เป็นเพียงสิ่งหนึ่ง แต่เมื่อถูกฝังลงดิน รดน้ำ ดูแล วันหนึ่งมันจะแตกหน่อ กลายเป็นร่มเงาให้ใครอีกมากมาย ความหมายของชีวิตคือการค้นหาว่าเรามีของขวัญอะไร แต่วัตถุประสงค์ของชีวิตคือการมอบของขวัญนนั้นให้แก่ผู้อื่น ชีวิตจึงไม่ใช่เพียงการถามว่าฉันจะได้อะไร แต่คือค่อยๆค้นพบว่าฉันมีอะไรอยู่แล้ว เหมือนคนคนหนึ่งที่เดินทางตามหาขุมทรัพย์สุดปลายโลก สุดท้ายกลับพบว่าหีบสมบัตินั้นฝังอยู่ใต้พื้นบ้านของตนเอง ของขวัญของชีวิตก็เช่นกัน มันไม่ได้อยู่ไกล อยู่ในตัวเราตั้งแต่ต้น เพียงแต่ถูกฝุ่นของความกลัว ความเปรียบเทียบ และเสียงของสังคมกลบไว้ แต่การค้นพบยังไม่ใช่จุดจบ วัตถุประสงค์ของชีวิตเริ่มต้นขึ้นก็ต่อเมื่อเรากล้าให้ของขวัญนนั้นให้ผู้อื่น เทียนเล่มหนึ่งจะไร้ประโยชน์ หากเก็บซ่อนไว้ในลิ้นชัก มันถูกสร้างมาเพื่อถูกจุด เพื่อให้แสงสว่าง และเมื่อแบ่งไฟให้เทียนเล่มอื่น แสงของมันก็ไม่ได้ลดลง ตรงกันข้าม ความมืดต่างหากที่ถดถอย เราทุกคนคือแม่น้ำสายหนึ่ง น้ำที่หยุดนิ่งจะเน่าเสีย แต่เมื่อน้ำยอมไหลผ่าน ตนเองก็สดชื่น ผู้อื่นก็ได้ดื่มกิน ยิ่งให้ ยิ่งไหล ยิ่งไหล ยิ่งใส การมอบของขวัญของเราให้โลก จึงไม่ใช่การเสียสละจนว่างเปล่า แต่เป็นการทำให้ตัวตนของเราถูกใช้ตามธรรมชาติที่แท้จริง สัจธรรมอย่างหนึ่งคือ ไม่มีสิ่งใดในธรรมชาติถูกสร้างมาเพื่อตัวมันเองอย่างโดดเดี่ยว ดอกไม้ผลิบานเพื่อมอบความงามและเกสร ต้นไม้เติบโตเพื่อให้ร่มเงาและผลไม้ เมฆลอยเพื่อกลั่นเป็นฝน ชีวิตมนุษย์ก็เช่นกัน เรามีอยู่ไม่ใช่เพื่อสะสม แต่เพื่อส่งต่อ เมื่อวันหนึ่งเราหันกลับมาถามตนเอง